สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้วันจันทร์ที่สามสิบเดือนธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเราเจอกันเช่นเคยในช่วงสายๆแบบนี้นะครับวันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจเอามาฝากกันเช่นเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการก็จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวว่ากันในเรื่องของการตลาดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับจะเป็นทิศมีทิศทางอย่างไรเดี๋ยวคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญยิ่งคงอาชาภัทรหัวหน้าสาขาการจัดการธุรกิจวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงทำมาหากินครับเรื่องราวของนโยบายผลไม้ปลอดภัยนำร่องที่จังหวัดนนทบุรีขออภัยครับจังหวัดจันทบุรีนะครับจะมีที่มาที่ไปอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณชัยวัฒน์โยธคนนายสัตวแพทย์ในฐานะเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือมกอชในช่วงทำมาหากินนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ย ขออภัยครับธนาคารออมสินนะครับได้มอบของขวัญปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับลูกค้าของธนาคารภายใต้ โครงการที่ชื่อว่าวินัยดีมีเงิน โดยโครงการนี้นะครับจะมอบเงินของขวัญพิเศษ ให้กับลูกค้าของธนาคารคนละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งจะต้องเป็นลูกค้าที่ใช้บริการสินเชื่อในวงเงินไม่เกิน สองแสน บาท มีประวัติการชำระหนี้ดีต่อเนื่องกันมาไม่ต่ำกว่าสามปีนะครับไม่เคยมีการปรับโครงสร้างหนี้ ไม่มีประวัติการตัดหนี้ศูนย์และก็มีสถานะหนี้เป็นปกติคือค้างชำระไม่เกินสามสิบวันนะครับโดยธนาคารจะทำการโอนเงินเข้าบัญชีให้ภายในวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเฉพาะผู้ที่มีบัญชีเงินฝากเผื่อเรียก ที่มีชื่อของตนเองเท่านั้นนะครับไม่รวมบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์แล้วก็บัญชีร่วม ผู้ที่สนใจนะครับก็ต้องกดรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ภายในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับแล้วก็เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดเพื่อเป็นการมอบขวัญและก็กำลังใจให้กับลูกค้าที่มีวินัยในการผ่อนชำระหนี้ดีนะครับสามารถนำไปใช้ เป็นเงินทุนเสริมสภาพคล่องในการประกอบอาชีพหรือว่าใช้จ่ายช่วงเทศกาลปีใหม่ได้นะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบไดอารี่ซึ่งเป็น box set จากธนาคารออมสินจำนวนสองรางวัลด้วยกันเพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมา จะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้นะครับถ้าเกิดเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังได้ร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านอีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับ เมื่อถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินครับ ได้มอบของขวัญปีใหม่ให้กับลูกค้าของธนาคารโดยได้จัดทำโครงการวินัยดีมีเงินขึ้นมานะครับโดยจะมอบเงินจำนวน หนึ่งพัน บาทให้กับลูกค้าที่ใช้บริการสินเชื่อในวงเงินไม่เกิน สองแสน บาทแล้วก็มี ประวัติการชำระหนี้ดีติดต่อกันไม่ต่ำกว่าสามปีนะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับได้จัดโครงการวินัยดีมีเงินขึ้นมานะครับโดยจะมอบของของขวัญปีใหม่เป็นเงินจำนวน หนึ่งพัน บาทให้กับลูกค้าของธนาคารที่ใช้บริการสินเชื่อในวงเงินสินเชื่อไม่เกิน สองพัน เอ่อ สองแสน บาทแล้วก็มีประวัติการชำระหนี้ดีอย่างต่อเนื่องมาไม่ต่ำกว่าสามปีนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่าโครงการวินัยดีมีเงินซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่มอบให้กับลูกค้าของธนาคารออมสินเป็นของขวัญปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโดยลูกค้าที่ใช้บริการ สินเชื่อวงเงินไม่เกิน สองแสน บาทแล้วก็มีประวัติชำระหนี้ดีติดต่อกันไม่ต่ำกว่าสามปีเนี่ยนะครับจะได้รับของขวัญชิ้นนี้คำถามคือว่าของขวัญชิ้นนี้จะเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่นะครับจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเป็นวรรคเล่าสู่กันฟังแล้วส่งคำตอบมาใน Inbox ได้เลยนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมจากกรุงเทพมหานครนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณวราพร ชูพิชิตนะครับขอแสดงความยินดีด้วยเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญยิ่งคงอาชาภัทรนะครับหัวหน้าสาขาการจัดการธุรกิจวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับเรื่องราวของการตลาดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยจะมีทิศทางอย่างไรตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายนะครับออกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวก็มา ก็เรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจเนื่องจากว่ามันมีปัจจัยที่เป็นตัวแปรหลายๆตัวด้วยกันนะครับโดยเฉพาะเทคโนโลยีที่นำมาใช้หลังจากช่วงโควิดเป็นต้นมาเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของเทคโนโลยี ที่เป็น smart ต่างๆนะครับมีทั้ง เอ ไอ มีทั้งอะไรต่อมีอะไรทำให้การตลาดมีแนวโน้มว่าจะปรับเปลี่ยนมากขึ้น อย่างเช่นที่น่าสนใจเนี่ยนะครับ ก็ มีเจ็ดข้อด้วยกัน ที่น่าจับตามองคือเรื่องของ Marketing Strategy กับแนวทางที่เน้น เอ ไอ เป็นหลักนะครับเรื่องของการเติบโตของ Voice Marketing เรื่องของเทคโนโลยีเสมือนจริงจะได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เรื่องของเนื้อหาที่สร้างโดยผู้ใช้จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเรื่องของช่องทางโซเชียลจะกลายเป็นอินเทอร์เน็ตรูปแบบใหม่เรื่องของการเพิ่ม ขึ้นเรื่องของการมี sustainability marketing เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของ influencer marketing จะเติบโตอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวอ่ะตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์บุญยิ่งครับ
สวัสดีครับ
ครับปีหกแปดการตลาดแนวโน้มจะเป็นยังไงต่อครับอาจารย์
ครับผมก็จริงๆภาพใหญ่ๆถ้าถ้าพูดถึงเทรนด์ใหญ่ๆก็ยังค่อนข้างจะเป็นกระแสต่อเนื่องเนาะมันจะอาจจะมี
ครับ
factor บางตัวที่ที่เดี๋ยวเราจะพูดคุยกันว่าเออมันมีมีมุมไหนบ้างที่มันอาจจะมี มีผลต่อเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคหรือการตลาด แต่ว่าภาพใหญ่ๆเนี่ยจะคล้ายๆกับที่คุณพิรพัฒน์พูดมาเมื่อกี้เลยว่า
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเรื่อง sustainability เนี่ยยังเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเทรนด์โลกเลย คือตอนนี้ตั้งแต่ต่างประเทศไล่เข้ามา แล้วก็กระแสในเมืองไทยเองอะไรเงี้ยก็ก็เป็นเรียกว่าเป็นกระแสในการแบบ สนใจในเรื่องความยั่งยืนมากขึ้นแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ากระแสความยั่งยืนเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีความพร้อมกันก็น่าจะเป็นองค์กรใหญ่ๆก่อน
ครับ อืม
องค์กรเล็กๆ หรือว่าพวก เอส เอ็ม อี เราก็อาจจะแบบว่าคือแบบเป็น step ท้ายๆ เพราะว่าอย่างอย่างเรื่องของความยั่งยืนหรือเรื่อง Green Economy อะไรพวกนี้เราก็เคยมีงานวิจัยว่า เอ่อคือคนเนี่ยรู้สึก ตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อม เรารู้ละโลกร้อน เรารู้ว่ามันแบบมีน้ำท่วมมีอะไรที่มันน่ากลัวใช่ไหมฮะแต่ว่าเอาจริงๆแล้วคือ
ครับ
คือถามว่าถ้าต้องให้เราใช้เงินหรือทรัพยากรส่วนตัว
อืม
ในการลงทุนลงแรงกับตรงนี้เนี่ย คนโดยเฉพาะคนไทยนะ ต้องบอกว่าโดยเฉพาะคนไทยเนี่ย เรายังค่อนข้างจะลังเลในส่วนนี้ คือคือเรายังจำเป็นต้องเหมือนกับว่าเอาตัวให้รอดก่อน พูดง่ายๆคือถ้าตัวรอดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโลกเดี๋ยวมันจะรอดไปด้วยกันอะไรประมาณนี้
ฮะฮะ
แต่ว่าถามว่าเทรนด์ในในภาพใหญ่รัฐบาลลงมาจนตั้งแต่แบบ United Nations อะไรเงี้ย อันนี้ยังยังอยู่ยังเป็นเรื่องใหญ่อยู่
ครับ
อันที่สองก็คือเรื่องของพวกสังคมสูงวัย อันนี้ก็เป็นกระแสที่แบบมาเรื่อยๆ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าเทรนด์นี้เป็นเทรนด์ใหญ่เหมือนกัน คือพวก Aging Society เนี่ย คือเราเนี่ยก็คือชัดเจนแล้วว่าเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย เรามีแบบสัดส่วนประชากรที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป หกสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ย เป็นสัดส่วนแบบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือตอนนี้ตัวเลขเนี่ยเทรนด์มาทางนี้แน่นอน เพราะว่าเรามีการเกิดของเด็กใหม่ๆ ค่อนข้างน้อยนะ แต่ว่าถามว่ามันจะมี impact แบบเทรนด์พวกนี้จะมี impact เร็วมากๆไหม อาจจะยังไม่มีเร็วมากนะเพราะว่า
ครับ
คนที่แบบเดี๋ยวนี้สูงวัยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าสูงวัยสมัยนี้ผมว่าไม่เหมือนกับสูงวัยสมัยที่เราเห็นเมื่อตอนที่พวกรุ่นรุ่น Gen X เราอยู่ตอนเด็กๆนะ เรามองไปเราเห็นคนห้าสิบกว่าหกสิบสมัยก่อนเราจะรู้สึกว่าโอ้โหแบบ อายุมากแล้วอะคือแบบ
ดูอายุมากเหลือเกินอย่างเงี้ยเออ
เลี้ยงหลานละเออใช่แต่ว่าปัจจุบันนี้ต่างกันนะฮะคนเจ็ดแปดสิบนี่แข็งแรง
ครับ
active แล้วก็ยังทำงานได้แบบกระฉับกระเฉงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าจะบอกว่าคนสูงวัยด้วยตัวเลขแค่หกสิบแล้วบอกว่าโอ้โหมันต้องเป็นสังคมคนแก่แบบว่าแบบทำงานกันไม่ได้แล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ว่ามันก็จะค่อยๆขึ้นมาเพราะว่าคนสูงวัยก็จะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่อาจจะต้องการที่แตกต่างไปเช่นเอาเรื่องสายตาเรื่องความสามารถในการ
ฮะ
ทำกิจกรรมต่างๆอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก็จะมีบางอย่างที่เราเก่งขึ้นบางอย่างที่เราอาจจะแบบร่างกายมันอาจจะไม่ไม่เอื้ออะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นเทรนด์ใหญ่ๆที่เราเห็นแต่ตัวหนึ่งที่ ผมคิดว่าสำคัญแล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ที่ค่อนข้างชัดก็คือว่าเราเราเห็นกระแสดิจิตอลมาตลอดอยู่แล้วแหละในระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมาแต่ว่ามันถูกกระตุ้นดิจิตอลเนี่ยมันถูกกระตุ้นด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่ก่อนโควิดเนี่ยเราก็มีกระแสแบบพวกออนไลน์พวกพวกสัญญาณคลื่นต่างๆนะ
ครับ
ห้าจี สี่จี อะไรที่มัน วิ่งมา
ฮะ
แล้วก็ต่อเข้ามาในช่วงของโควิด สิบเก้า สามสี่ ปีตรงนั้นเนี่ยเราก็มีเรื่องของ disruption เรื่องของแบบดิจิตอลเข้ามาเยอะ ผมว่าตอนนี้ปีที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่เราเห็นเยอะๆมากๆคือคำว่า เอ ไอ โดยเฉพาะคำว่า
อ๋อ
generative เอ ไอ ก็คือเรื่องของพวกเนี่ยไอ้ที่เราเห็น Chat จี พี ที ต่างๆเนี่ย ซึ่งตัวพวกเนี้ยมันมันต้องเรียกว่ามันเก่งขึ้น แล้วก็ทำให้ทำงานกับการตลาดได้ได้มากขึ้นเยอะมากๆ คือยกตัวอย่างเช่น หลายๆ เมื่อก่อนเนี่ยสมมติ สามสี่ ปีที่แล้วเราจะพูดกันเรื่องของ MarTech ว่าเออเรื่องเทคโนโลยีมาแต่เรายังรู้สึกว่ามันก็ยังยากเนาะไอ้ marketing technology ต่างๆ
อืม
ซอฟต์แวร์ต่างๆ โอ้โห จะไปเรียนรู้อะไรเงี้ย แต่ต้องบอกว่าในในหนึ่งปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ย เรื่องพวกนี้มันขึ้นมาแบบง่ายขึ้นเยอะ คือ จากคนที่สมัยก่อนเราบอกว่า โอ้โห เราจะต้องไปเรียนคำ coding ซึ่งมันก็เป็น pain เนี่ยพูดจริงๆว่าอย่างอย่างผมผมอยู่ Gen X อย่างเงี้ย
ครับ
ผมไม่รู้สึกว่าให้โอ้โห ต้องเรียนเขียนภาษาเนาะเราก็ไปนั่งซื้อหนังสือไฟท่งไฟท่อนมาเหมือนกับเด็กรุ่นใหม่ๆเขาอ่านกันน่ะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าด้วย
เออ
generation gap เราอาจจะไม่เร็วเท่ากับคน gen ใหม่ๆ แต่ว่าปรากฏว่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องละฮะ
ครับ
มันมีแบบ no code low code ประเภทว่าไม่ต้องเขียนอะไรเลยก็ได้ สามารถที่จะทำงานผ่าน Chat จี พี ที ถามแล้วก็มีความครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์ออกแบบกิจกรรมการตลาด สามารถจะวิเคราะห์ข้อมูลคือเก่งมากๆ
อืม
ก็ต้องเรียกว่า ตอนนี้ทั้งผู้ประกอบการแบรนด์แล้วก็ตัวผู้บริโภคเองผมว่าสิ่งที่ต้องจับตามากๆก็คือคือเรื่องของเรื่องของเทคโนโลยีในโดยเฉพาะเรื่องของ generative เอ ไอ เพราะว่าปีสองปีนี้แล้วก็ในอนาคตอีก สามสี่ ปีข้างหน้าเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่เรียกว่าเปลี่ยนพลิกโฉมโลกเลย แล้วก็รวมทั้งตัวของเรื่องของงานการต่างๆที่เราทำเนี่ย อาจจะมีผลกระทบว่างานบางอย่าง generative เอ ไอ มันทำได้ดีกว่า
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นเป็นตัวเทรนด์ใหญ่ ๆ ที่ที่เราเห็นครับ
เออแล้วเราจะต้องหมายถึงเขาปรับตัวเข้าหาเขาหรือว่าเขาควรจะเราควรจะใช้เขาให้ถูกไงอาจารย์
ใช่ใช่คือคือจริง ๆ แล้วเนี่ยผมว่าเขาคงต้องเรียนรู้เรียนรู้เหมือนกับสมัยก่อน ถ้าเกิดเราเราเรานึกย้อนไปนะในในแต่ละช่วงที่เขาพูดกันเนี่ยยกตัวอย่างเช่น สมัยปฏิวัติอุตสาหกรรมก็มีคนบอกว่าอ้าวถ้ามีรถแท็กซี่อ่ะมีมีรถขับใช่ไหม
อ่า
มันจะทำให้แบบโอ้โหรถม้ามันแย่ทำให้แบบคนแบบมันเปลี่ยนแปลงไป แต่แต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงหรือเราบอกว่าพอมีระบบโรงงานมีสายพานการผลิต แล้วมันจะทำให้คนแบบว่าตกงานกันเยอะ แต่เอาจริง ๆ พอมันมีปุ๊บมันก็มีอย่างอื่นขึ้นมาทดแทนคนแล้วก็มีงานอย่างอื่นทำ
อืม
คล้ายๆกับเรื่องของ <coughs> คอมพิวเตอร์ก็เหมือนกันฮะเขาบอกสมัยก่อนบอกว่าโอ้ถ้าคอมพิวเตอร์มาปุ๊บมันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าอ่ะต้องมาหายไปแต่เอาสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็มาเป็นแค่เครื่องมือในการช่วยทำงาน ผมคิดว่าเราต้องปรับไปแต่ว่าเอาถ้าถามกันสารภาพตรงๆ คือ ผมว่า นักผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเท่าที่เราเห็นมาเนี่ย ก็ยังบอกว่าพิจิตไม่ได้ว่าเอาจริง ๆ ในโลกในห้าปีสิบปียี่สิบปีเนี่ย
โอ้โหไกลไป
ด้วยความสามารถของเรื่อง generative เอ ไอ มันจะเปลี่ยนไปขนาดไหนนะเราเรายังพิจิตเรื่องอย่างนั้นไม่ได้ แต่ว่าสิ่งที่เรารู้ได้คือเราก็ต้องปรับตัวเรียนรู้ คือเรียกว่าค่อยๆใช้มันค่อยๆแบบเข้าไปหามันค่อยๆปรับตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ตรงนี้จริงๆถ้าจะชวนคุยก็คือว่ามัน lead เข้ามาถึงในเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคเหมือนกันเพราะว่าพอเราสังเกตเนี่ยผมว่ามันตอนนี้มันจะมีเรื่องประเด็นเรื่องของ generation gap
ครับ
ที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันมากๆอันนี้ท่านมองในมุมพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับเพราะว่าพอมันมีเทคโนโลยีสมัยใหม่ๆต้องบอกว่าเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยเรียนรู้เร็วกว่าคนที่เป็นแบบ generation ที่สูงขึ้นมาหน่อยอย่างพวกเราสมมติว่า Gen Y ก็อาจจะประมาณนึง Gen X ก็อาจจะประมาณนึง Baby Boom ขึ้นไปนี่ก็จะยิ่งแบบว่ามีความรู้สึกว่าโอ้โหมันแบบบางอย่างมันมันไปเร็วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันไปเร็วแต่ว่ามันก็จะค่อยๆง่ายขึ้นแต่แต่ก็พอมันถึงเราจะบอกว่าง่ายขึ้นแต่เราต้องบอกความสามารถในการอยากเรียนรู้เนี่ยของคนที่สูงวัยขึ้นก็จะน้อยลงไม่เหมือนเด็กรุ่นใหม่ๆที่เขามันก็เขามองอะไรเขาก็มองว่ารู้สึกมันง่ายเพราะว่าคนเด็กรุ่นนี้เขาถูกเรียกว่าเป็น
ฮะ อืม
digital native นะก็คือแปลว่าเป็นเป็นแค่ว่าเกิดมาพร้อมกับดิจิทัลเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นเขาค่อนข้างจะเก่งกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วแต่ตรงนี้มันจะทำให้
ครับ
gap ของการแบบทำงานร่วมกันห่างออก
อืม
คืออย่างคนที่อยู่ในบางวงการเนี่ยอาจจะยกตัวอย่างในวงการการทำงานอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่าผู้บริหารระดับสูงๆจะเป็น Gen X ตอนนี้ท้ายๆตอน Baby Boom นี่ใกล้หมดละก็คือ Gen X นี่จะเป็นแบบรุ่นท้ายๆของของในองค์กรในขณะที่เด็กรับเข้ามารุ่นใหม่กลายเป็น Gen Z ซึ่งตัวนี้ก็มี gap ในการทำงานเยอะในวงการการศึกษาเนี่ยเราก็เห็นอย่างสมมติรุ่นอาจารย์ก็จะเป็น Gen X กันใช่ไหมฮะแล้วก็รุ่นนักศึกษาก็จะเป็น Gen Z อย่างเงี้ยมันก็จะมีมีแกปเพราะนั้นก็จริงๆทุกๆวงการในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยควรคุยกับลูกก็เขาเรียกว่าเราเราต้องปรับตรงนี้ขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าไอ้เรื่องของ
ครับ
generation gap เนี่ยมันส่งผลค่อนข้างเยอะถ้าเราไปนั่งดูในในแง่ของเช่นอย่างเช่นเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียก็จะเห็นว่าโอ้โหโซเชียลมีเดียนี่เดี๋ยวนี้เป็นเป็นเหมือนกับที่ของใครของคนนั้นเลยนะ
ครับ
อย่างที่เราทราบว่าคน gen สูงๆหน่อยเราก็จะชอบ Facebook เราก็จะรู้สึกคุ้นเคยกับเรื่องนี้ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นรุ่นแบบว่า gen แบบสูงๆแบบอายุประมาณสี่ห้าสิบขึ้นไป Gen X ที่ว่าเนี่ยถ้าไปเทียบกับเด็กรุ่นใหม่ๆแล้วเราเข้าไปเล่น Twitter หรือเล่น X เนี่ยเราจะรู้สึกว่าโอ้โหเราเหมือนกับไปไม่ถูกมันมันงงมันไม่รู้ว่าในโลกนี้มันคือแบบกำลังพูดคุยกับอะไรกับใครอยู่ซึ่งเป็นสังคมใหญ่ๆแต่ในขณะเดียวกันเด็กเนี่ยผมเคยถามแบบตัวอย่างผมเคยแบบเคยคุยกับลูกเล่นๆเหมือนกันว่าทำไมไม่ชอบ Facebook เขาก็บอกว่าเข้าไปแล้วรู้สึกเคว้งคว้างรู้สึกงง
โอ
ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนแต่เขาจะถนัดกับการใช้
้
ไอ จี อัพรูปทำสตอรี่
โอ
อะไรอย่างเงี้ยและเหตุผลในการใช้แต่ละ
้
generation เนี่ยต่างกันมากยกตัวอย่างเช่น gen generation สูงขึ้นไปหน่อยจะชอบแบบเก็บสะสมรูปภาพถ่ายแล้วก็เก็บไว้แต่เด็กรุ่นใหม่ๆจะชอบลงสตอรี่วันเดียวจบแล้วก็หายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือคือพอมันยกตัวอย่างแค่ตรงโซเชียลมีเดียเนี่ยเราก็เห็นละแพลตฟอร์มแต่ว่าตอนจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของความแตกต่างเนี้ยมันไปแทบทุกอย่างนะฮะช่องทางการช้อปปิ้งเด็กรุ่นใหม่อาจจะเข้าไปใน
ฮะ อืม
Lemon เอท ที่คนรุ่นผู้ใหญ่หน่อยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันคืออะไรเด็กรุ่นใหม่อาจจะชอบเข้า TikTok บ่อยกว่า
ครับ
ในขณะที่ต้องบอกว่าคนคนในรุ่นสูงวัยขึ้นมาหน่อยเนี่ยเรายังติดกับการ search ยกตัวอย่างเช่นเรา search หาของนะเราก็จะ search หาของในในใน Google ในเอเอ Google Search ใช่ไหมฮะแต่ว่าคนรุ่นใหม่ๆเขาจะไป search ใน TikTok อย่างเงี้ยสมมติว่าไปถึงปุ๊บไปที่เที่ยวเนี่ยเราจะเห็นเลยสมมติว่าถ้าเป็นเป็นรุ่นคุณพ่อคุณแม่เวลาจะ
เออ
search หาร้านอาหารที่เที่ยวเราก็ search เข้าไปใน Google ก่อนเพราะนี่เป็น safe zone ของเรา
ครับ
แต่ถ้าถามเด็กรุ่นใหม่ปุ๊บพอพอบอกชื่อร้านอาหารเขาเข้า TikTok ก่อนเลยอันไหนมีฟาร์มไปเที่ยวฟาร์มนี่ผมเพิ่งไปเที่ยวทริปกลับมาเนี่ย เห็นเลยว่าพอถามลูกปุ๊บเขาจะดูว่าเออฟาร์มไหนดังกว่ากันปุ๊บเข้า TikTok อันนั้นมีคน ดูเยอะมากแค่ไหนอันนี้มีคนดูเยอะน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรียกว่า เราเริ่มเห็นความชัดเจนของของ gap ทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีและมัน lead มาในเรื่องของพฤติกรรมแล้วแต่ละคนเหมือนมีมีช่องทางมีบ้านที่ที่แตกต่างกัน
ครับ อืม
ใช่ครับมันก็เลยจะเป็นอะไรที่คือเรียกว่าเราเป็นผู้ประกอบการการตลาดก็ต้องคอยติดตามความแตกต่างระหว่าง generation ตรงนี้ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ครับ
อาจารย์แต่มันจะจะจะใช้วิธีการ เอ่อวิเคราะห์ล่วงหน้าสักสองสามปีนี่มันอาจจะไม่ไหวมั้งอาจารย์
ก็ใช่ครับคือคือจริงๆเทรนด์พวกนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เรียกว่าเกิดต่อเนื่องค่อยๆไล่กันขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่ามันก็จะมีมันมันใช่มันต่อเนื่องมาเรื่อยๆแล้วมันค่อยๆสร้างความแบบแตกคือแยกกันออกสมัยก่อนเราคิดว่าหนึ่งหนึ่งแพลตฟอร์มเนี่ยมันอยู่กันได้ทุกคน
มีมาเรื่อยๆเลยใช่ไหมฮะ อ่าอ่า ครับ
แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยอยู่แต่เขาไม่สนุกกับมันหรืออยู่แต่เขาไม่รู้สึก comfortable แรกๆเนี่ยเราจะได้ข่าวว่าแต่ที่เด็กๆไม่ค่อยชอบอยู่ใน Facebook นี่เพราะว่าเด็กๆจะแบบหนีพ่อแม่เพราะว่าพ่อแม่อยู่ใน Facebook เยอะมากเวลาเขาจะคุยเรื่องอะไรกับเพื่อนอะไรเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าเขาอยากจะไปอยู่ในในที่ที่มันแบบ comfort zone ของเขาเขาก็ไปอยู่ในโลกที่พ่อแม่เข้าไปไม่ถึงมันก็เป็นโลก
อ๋อ อ๋อ
Twitter เป็นโลกอะไรอย่างเงี้ย ไอ จี ซึ่งแต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆปุ๊บมันกลายเป็นความเคยชิน
ครับ
นะในเชิงการตลาดเราก็เรียกว่าเป็นคล้ายๆแบบ behavioral loyalty คือคือเป็นลักษณะทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วมันชินมันเหมือนเราไปทานข้าวที่ร้านนี้เป็นประจำทุกวันเราก็เกิดความเคยชินอะไรอย่างเงี้ยไอ้แพลตฟอร์มพวกนี้ก็เหมือนกันแต่แต่มีจุดหนึ่งที่ที่ที่อยากจะแบบตั้งเป็นข้อสังเกตก็คือเรื่องของเศรษฐกิจนะผมว่าในในปีนี้ในปีที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้ก็เป็น
อืม
factor ใหญ่เหมือนกันคือเรายังมองว่าที่จริงเรามีความความเชื่อนะโดยเฉพาะส่วนตัวเขามีความรู้สึกว่า เมื่อเรามีรัฐบาลใหม่โดยเฉพาะรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยเราเราค่อยมองว่าเอ๊ะเศรษฐกิจเนี่ยเราเรามองหาความแบบมันคล้ายๆว่ามัน growth มันน่าจะสูง
ครับ
เพราะว่าก็คือจากก็เรียกว่าลักษณะของการหาเสียงหรือลักษณะการแบบประชาสัมพันธ์ต่างๆเราจะเห็นว่าพรรคนี้ก็จะเน้นในเรื่องของเศรษฐกิจเยอะ เราก็เชื่อว่าเศรษฐกิจแต่ก็ต้องบอกว่ามันก็อาจจะมีเรื่องของปัจจัยของเศรษฐกิจโลกด้วยเรื่องหลายๆอย่างที่มันกระทบถึงสงครามระหว่างประเทศเรื่องความไม่มั่นคงต่างๆแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ที่เป็นผลกระทบกับคนไทยก็คือเราก็เห็นในมุมของเรื่องของการใช้จ่ายเพราะว่าต้องต้องบอกเลยว่าพอมันรู้สึกเหมือนกับ
อืม
เงินมันไม่ค่อยสะพัดการใช้จ่ายของคนมันก็ก็มีความ drop ลงประมาณหนึ่งคือหมายถึงว่าระมัดระวังการใช้จ่ายทีนี้ถามว่าระมัดระวังระวังการใช้จ่ายแล้วไม่ใช้จ่ายเลยหรือเปล่าก็ก็ไม่ใช่เพราะว่าจริงๆในในหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ผมแชร์ให้ฟังนิดนึงว่าในอย่างงานสัมมนาการตลาดที่เราทำงานวิจัยเกี่ยวกับพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยเราก็เห็นว่า มันมีกระแสยกตัวอย่างเช่นเราเห็นพฤติกรรมของคนที่ชอบเล่นกล่องสุ่มคือถามว่าเล่นกล่องสุ่มพวกเนี้ยราคาถูกไหมไม่ได้ถูกนะฮะสามสี่ร้อยห้าร้อยบาทขึ้นไปพวกร้านอาร์ตทอยทั้งหลายหรือการบริโภคพวกน้ำผลไม้ที่แบบโหราคาสามร้อยกาแฟที่มันดูพรีเมียมที่เราเรียกว่าเรียกคนพวกนี้ว่าเป็น
อืม
luxumer ก็คือว่า คือแม้กระทั่งแม้แม้ว่าเศรษฐกิจจะไม่ดีแต่ถามว่าคนพวกนี้มีความสนใจในการที่จะแบบบริโภคอะไรที่มันแบบแพงไหมมียังเป็นกระแสยังมีการต่อคิวยังมีการแบบโหแย่งกันซื้ออันนี้ก็ยังแบบเพราะว่ามันก็มีเหตุผลในเชิงแบบเชิงการตลาดเป็นเรื่องเกี่ยวกับ emotional ส่วนหนึ่งนะก็คือว่าแบบบางทีคนเราก็เหมือนกับเอ่อต้องหาอะไรที่มันบางทีเครียดนะเครียดจากงานเครียดจากเศรษฐกิจบางทีเราก็อาจจะอยากหาอะไรที่เป็นรางวัลให้กับตัวเองบ้างทำงานเหนื่อยๆหนักๆก็หารางวัลให้ตัวเองบ้างบางทีบางคนก็เลยเลือกกินอาหารที่มันแบบแพงพิเศษขึ้นมาหน่อยหรือว่าน้ำดื่มอะไรที่กาแฟเป็นเขาเรียกพวกนี้เรียกว่าเป็นรางวัลกับชีวิตเป็น
ฮะ
reward
ครับ
มันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่เหมือนเป็นกระแสที่ย้อนแย้งว่าเศรษฐกิจไม่ดีแต่เนี้ยมันก็ในในแง่ของคนที่ทำธุรกิจเนี่ยก็อาจจะต้องมองว่าสินค้าของตัวเองเนี่ยเป็นสินค้าประมาณไหนเพราะว่า
อืม
ถ้าเป็นสินค้าที่เรียกว่าจำเป็นทั่วๆไป คนก็อาจจะมีความแบบระมัดระวังในการใช้จ่ายเลือกของถูกแต่ว่าคนที่ยังชอบแบบว่าสินค้าบางอย่างที่มันมีแบรนด์ที่เรียกว่า unique และมีความหวือหวาหน่อยในทางการตลาดเนี่ยคนก็ยังรู้สึกว่าอยากไปบริโภคอย่างนั้นเพื่อเป็นรางวัลบางคนก็ไปบริโภคเพื่อเราเป็นลักษณะของการแบบว่าใช้โชว์ได้คือแสดงให้คนอื่นเห็นว่าเออแบบว่าเราแบบกินแล้วแบบมันดูเท่อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นลักษณะที่ที่ที่การตลาดมุมหนึ่งก็สามารถจะเอาไปปรับใช้ได้ครับ
ครับ อืมครับอ้าวแล้วอย่างนี้ผู้บริโภคเนี่ยเอ่อมันจะมีอะไรที่จะเป็นตัวเชื่อมโยงให้เข้าถึงข้อมูลเหล่านี้บ้างหรือเปล่าหรือว่าเขาจะตัดสินใจยังไงวิธีคิดมันจะเปลี่ยนไหมฮะการในในการที่จะไปช้อปปิ้งหรือว่าซื้อของต่างๆนานาเนี่ยอาจารย์
ที่จริงที่จริงตัวผู้บริโภคเองเนี่ยผมว่าเขาค่อนข้างจะระมัดระวังพอสมควรนะก็คือในมองในมุมของเรื่องของการแบบระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายเพราะว่าจริงๆแล้วเราเห็นกระแสจริงๆอ่ะในในช่วงแบบปลายปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นแบบโอ้โหพอสรุปมาแล้วร้านอาหารที่ปิดกิจการเอ่ยตัวธุรกิจที่ไม่ดีการเลิกจ้างแล้วก็ตอนนี้เรามีกระมันมันมีเรียกว่ามีมีเขาเรียกเอ่อคล้ายๆเดี๋ยวมันจะมีผลกระทบอีกส่วนหนึ่งนะคือในมุมของเรื่องอย่างเช่นไอ้ตัว ค่าแรงอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
การปรับขึ้นเนี่ยคือผมก็ยัง ส่วนตัวเนี่ยก็ยังมีความรู้สึกว่าลังลังเลใจบันมองเป็นสองทางคือมองในมุมนึงเนี่ยคนมีรายได้ค่าใช้จ่ายเยอะขึ้น
อืม
แต่มองในอีกมุมนึงเนี่ยแน่นอนนะเงินนี้มันไม่ได้เป็นเงินที่ลอยมาในอากาศมันก็มาจากตัวผู้ประกอบการคือนายจ้าง
ครับ
เพราะฉะนั้นนายจ้างก็จะมีต้นทุนที่สูงขึ้นคือคือถ้าเรามองย้อนกลับไปในในข่าวแล้วยังเรายังเห็นเลยว่ารัฐบาลเองก็พยายามที่จะระมัดระวังการใช้จ่ายของตัวเองเหมือนกันคือเช่นจะขึ้นค่าเงินเดือนให้กับข้าราชการอะไรเงี้ยก็ยังต้องระมัดระวังทีนี้ถ้าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีเนี่ยตรงนี้ก็ มันอาจจะได้อาจจะดีกับ ลูกจ้างคนทำงานบางส่วนแต่ถ้าเกิดบริษัทไม่ไหวเนี่ยมันก็อาจจะมีกระทบเพราะนั้นบางคนอาจจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่บางคนอาจจะมีลักษณะของแบบว่าการถูกเลิกจ้างหรือต้องเปลี่ยนงานอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นจุดที่เรียกว่าต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้นผมว่าคนจะค่อนข้างระมัดระวังการใช้จ่ายตรงนี้พอสมควรส่วนเรื่องของการแบบว่าบางที
อืม
spoil ตัวเองบ้างหรือว่าอาจจะแบบว่าอยากจะแบบกินใช้ในลักษณะที่เรียกว่า ดูดูเหมือนฟุ่มเฟือยบ้างอันนี้ก็เรียกว่าทำได้บ้างแต่แต่อาจจะต้องแบบ มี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  limit มีความระมัดระวังว่าทำประมาณแบบอย่าบ่อยมากจนเกินไปนานๆให้เรามันชีวิตกับตัวเองบ้างได้เช่นเดือนนึงที่เงินเดือนออกให้ตัวเองบ้างกาแฟดีๆสักแก้วอะไรเงี้ยแต่ว่าอ่าก็ถ้ามีอะไรที่มันสะสมเป็น
อืม
saving หรือเป็นการออมไปบ้างอันนี้ผมว่าก็จะมีความแบบค่อนข้างปลอดภัย
ฮะ
เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่ากระแสการตลาดนะอย่างที่หลายๆอันที่อย่างเมื่อกี้คุณเพลินพัฒน์ยังพูดตอนต้นเลยยังพูดถึงว่าเทรนด์กระแสการตลาดที่เราเห็นอย่างเช่นการใช้พวกอินฟลูเอนเซอร์การใช้แบบอะไรอย่างเงี้ยคือคือนักการตลาดก็ต้องพยายามหากับแบรนด์เนี่ยเขาก็ต้องพยายามหาวิธีการที่จะเรียกว่าเชิญชวนให้คนมาใช้จ่ายกับเขาอันนั้นนั้นตัวของตัวผู้บริโภคเองผมว่าก็ต้องก็ต้องเรียกว่าเสพข้อมูลด้วยความระมัดระวังเพราะว่าบนโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันโดยอย่างโซเชียลมีเดียที่เราเห็นเนี่ยการตั้งอัลกอริทึมที่แบบว่าเราแบบแค่พูดอะไรหรืออยากได้อะไรปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันจะแบบวิ่งเข้ามาหาอย่าอย่าอย่าได้ไป
อะไรฮะ อ๋ออ๋อ
search หาอะไรสักอย่างที่จะซื้อนะมันจะวิ่งเข้ามาหาเราแบบเต็มไปหมดเลยเพราะทุกคนพร้อมขายเรามา
อืม
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลือกเราจะมีมากขึ้นแสดงว่าไอ้ อะไรนะฮะ hidden agenda ไม่ใช่เรียก agenda setting มันก็ต้องมีมากขึ้นด้วยอาจารย์
ใช่ครับใช่ใช่
จำเป็นเลยนะฮะ
คือใช่ใช่เลยครับ
ครับอ่ะเอาละครับวันนี้รบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ได้เลยครับ ยินดีครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ กับผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญยิ่ง คงอาชาภัทรนะครับหัวหน้าสาขาการจัดการธุรกิจวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจในช่วงหน้ากลับมาครับจะเป็นช่วงทำมาหากินเรื่องราวของนโยบายผลไม้ปลอดภัยซึ่งจะมีการนำร่องที่จังหวัดจันทบุรีเป็นอย่างไรนะครับพูดคุยกับ คุณชัยวัฒน์โยธคนนะครับนายสัตวแพทย์เลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือมกอชในช่วงทำมาหากินนะครับส่วนคำถามวันนี้ เราถามคุณผู้ฟังว่า โครงการวินัยดีมีเงินนะครับซึ่งธนาคารออมสินได้มอบเป็นของขวัญปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับลูกค้าที่ใช้บริการสินเชื่อของธนาคารในวงเงินสินเชื่อไม่เกิน สองแสน บาทแล้วก็มีประวัติการชำระหนี้ มีประวัติการชำระคืนดีนะครับติดต่อต่อเนื่องกันมาไม่ต่ำกว่าสามปีคำถามคือว่าจะธนาคารจะมอบของขวัญเป็นเงินมูลค่าจำนวนเท่าไหร่นะครับมูลค่าจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังและส่งคำตอบมาใน Inbox ได้เลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ